วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันตรุษจีน วัวเข้าคอกเสร็จแล้วครับ กินอาหารเย็นเสร็จแล้ว อาหารเย็นวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีเปลือกมันล้างหมักยีสต์ครับ วันนี้มีสูตรพิเศษก็คือเพิ่มกระถินสับเข้าไป เพิ่มโปรตีนให้เขาหน่อย หลังจากปล่อยแปลงได้ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ ก็วัวก็มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะครับ อ่า อันนี้ก็คือเรามีการถ่ายพยาธิไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะปล่อยแปลงก็จะมีการถ่ายพยาธิไปทั้งพยาธิ อ่า ภายนอกภายในแล้วก็พยาธิเม็ดเลือดนะครับ วันก่อนผมได้ดูคลิป แล้วก็เห็นกูรูท่านหนึ่งนะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์วัว เขาบอกว่า วัววากิวเนี่ยก็เหมือนกับวัวกระโดนบ้านเรา มันก็มีทั้งถูกและก็มีทั้งผิดนะครับ อันนี้คือคู่แม่ลูกนะครับ แม่เขาเป็นวากิว เอฟ หนึ่ง แล้วก็ลูกเขานี้เป็น เป็นลูกของพ่อชาโรเล่นะครับ มันก็มีทั้งถูกทั้งผิดนะครับ ที่ถูกก็คือใช่ครับ มันวัววากิวเป็นวัวพื้นเมืองของญี่ปุ่น วัวกระโดนก็เป็นวัวพื้นเมืองของไทย แต่ที่ที่ผิดก็คือวัวสองสายพันธุ์นี้ไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกันต่างกันโดยสิ้นเชิง วัววากิวของญี่ปุ่นนะครับ วัวไทจิมะเนี่ย ที่มันแตกต่างพิเศษไม่เหมือนกับวัวสายพันธุ์ใดๆในโลกก็คือ เขาจะมียีนที่สามารถเปลี่ยนอาหารเนี่ยให้เป็นไขมันแทรกนะครับ แต่วัวสายพันธุ์อื่นเนี่ยจะไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่าวัวกระโดนบ้านเราเนี่ยถึงแม้ให้เอาไปขุนด้วยวิธีการและก็อาหารเหมือนกันกับวัวไทจิมะนะครับ ผลที่ออกมามันก็ไม่เหมือนกัน จะไม่มีลายไขมันแทรกเหมือนของเขานะครับ อาจจะมีแต่มีน้อยนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นความรู้ให้เพื่อนๆชาววัวนะครับ ขอบคุณมากครับ